สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ เมื่อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2565 ครับมาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายครับ ช่องของแอดลงเฉพาะ YouTube เด้อครับหากเจอในช่องทางอื่นก็คือของปลอมครับคัดลอกเอาไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ เมื่อวานนี้วันที่2ก็ ให้5กับ3เนาะวิ่งรูด5กับ3เนาะครับ เจาะหา3ตัวเดียวหาครับ ปกติมา3หาครับ VIP ก็มา3หาครับ สำหรับน้อยนี่บ่ต้องว่ามาแล้ว บ่ซื้อเด้อครับมาแล้วก็มาอีกครับ สไตล์เขาล่ะครับมาได้ทุกรูปแบบ ครับ ชุดเด่นมื้อนี้ครับ5 6 7 8 2ครับชุดเด่นชุดบินครับ5 6 7 8 2ครับ ถ้าวิ่งรูดก็เป็น5กับ6ครับ มื้อนี้ให้เป็น5กับ6ครับ5ยังมักอยู่ครับมื้อนี้ ตัวเดียวเป็น6ครับ แต่ว่ามักเบิ้ล55ครับมื้อนี้มักเบิ้ล55 55 66ครับเบิ้ล ชุด2ตัวจอครับ52 56 57 58 62 67 68 69ครับ ครับชุด3ตัวครับ ชุด3ตัวเด่นๆก็มี5 6 7 6 7 8 7 8 2 5 7 8 2 5 6ครับ ตัวระวังครับตัวระวังตัวกันครับตัวระวังหรือว่าตัวกันระวัง3ครับเป็น3 5กับ38ครับ มื้อนี้ระวัง3 5กับ38ครับเน้นไปที่3 5 38ครับ ครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ใส่ เป็นแนวทางใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆถ้ามีเลขมักตรงกันก็จัดครับ ถ้า บ่มักหรือว่าบ่ชอบ ก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆเด้อครับคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันขอบคุณหลายๆครับ FC ทุกท่าน ก็ สู้กันไปครับ ครับ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนี่แหละครับ สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับสำหรับมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาชมก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านเด้อครับ สวัสดีครับ